สวัสดี ฉันชื่อจอช วันนี้ฉันวุ่นวายกับการคิดงานวิชาศิลปะมาก และซูซี่ก็โทรมา
เฮ้ยจอช
เฮ้ยซูซี่
การบ้านวิชาศิลปะ นายจะทำอะไรเหรอ
ฉันจะเขียนสีน้ำน่ะ
เอ๊ะ สีน้ำคืออะไรเหรอ
ได้เดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟัง สีน้ำคืออะไร สีน้ำมีลักษณะเฉพาะที่โดดเด่น ก็คือความโปร่งใส เวลาระบายใช้พู่กันแตะสีละลายกับน้ำ ระบายบนกระดาษขาว พยายามระบายไปครั้งเดียว ไม่ควรระบายสีต่างๆ ซ้ำ หรือทับกันหลายหน เพราะจะทำให้สีหม่นขาดคุณสมบัติความโปร่งใส สีน้ำก็มีอยู่สี่ลักษณะนะ หนึ่ง โปร่งใส สอง เปียกชุ่ม สาม แห้งเร็ว และ สี่ ลุกรามและยอมรับ ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์นั้น ก็จะมีหลายอย่างด้วยกัน เราไปดูกันเลย หนึ่ง จานสี เท่ใช่ไหมล่ะ สอง พู่กัน มีทั้งแบบกลมและแบบแบนนะ หลายขนาดด้วย สาม ดินสอ สี่ ยางลบ ห้า สำคัญมากเลยนะ ตัวนี้ สีน้ำนั่นเอง หก กระดาษกาว อันนี้ก็มีประโยชน์เยอะนะ เจ็ด ถังใส่น้ำ วู้ แปด กระดาษ สำคัญมากๆเลย สีน้ำมีเทคนิคการเขียน สาม วิธีที่เขานิยมกัน นั่นก็คือ หนึ่ง เปียกบนเปียก สอง เปียกบนแห้ง และ สาม แห้งบนแห้งนั่นเอง ขั้นตอนการเขียนสีน้ำ ก็จะมี หนึ่ง ร่างภาพด้วยดินสอ สอง ลงสีชั้นแรกแบบบางๆ และขั้นตอนสุดท้ายลงสีเพื่อเก็บรายละเอียด สวยใช่ไหมล่ะ เป็นไงซูซี่ เธอพอจะเข้าใจเรื่องสีน้ำขึ้นบ้างหรือยัง
ใช่ ฉันเข้าใจมากเลยจอช ขอบคุณนะ บ๊ายบาย
ฉันจะวาดอะไรดีเนี่ย แต่ตอนนี้รู้สึกหิวมากเลย ฉันไปหาของกินดีกว่า เอ๊ะ นั่น ใช่ ไอเดียมาแล้ว ฉันจะวาดผลไม้นี่แหละ <laughs> เตรียมอุปกรณ์ดีกว่า ลงมือเลยละกัน ลงสีชั้นแรกไปเลย เก็บรายละเอียดซะ เสร็จแล้ว สวยจังเลยภาพวาดสีน้ำของฉัน พรุ่งนี้ฉันมีงานส่งแล้ว